นี่มาดู Yaris Atrv 1.2 นะครับ เกียร์ CVT ติดตั้งกล่อง Tech 4 ECU Shop Standalone นะครับ รถเดิมอืดมากนะครับ ลูกค้าอยากได้อัตราเร่งดีขึ้นใช้เดินทางต่างจังหวัดประหยัดน้ำมันหน่อย นี่จูนน้ำมันแก๊สโซฮอล์91 นะครับมาดูอัตราเร่งกัน นี่จอดออกนะครับผม เหยียบคันเร่งทีเดียว 120 แล้ว อันนี้ ทีนี้มาดูช่วงที่เราขับธรรมดานะครับ เหยียบคันเร่งเบาๆนะครับ ครับ กดคันเร่งปุ๊บรถเดินเลยครับ อัตราเร่งมาไวกว่าเดิมชัดเจนนะครับ คนละคันเลย เดี๋ยวเราจะปิดกล่องแล้วขับให้ดูนะครับว่าเดิมๆมันเป็นยังไง นี่เรามาดูปิดกล่องนะครับ โหมดศูนย์ standard โรงงานเลยนะครับ ไป นี่เหยียบคันเร่งสุดนะครับ นี่เหยียบคันเร่งสุดอยู่นะครับ ไป นี่คือรถกล่องเดิมนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราเปิดกล่องให้ดูอีกทีนะครับ ได้แล้ว โอเคดูนะครับ ลื่นขึ้น แรงขึ้นชัดเจนนะครับ อันนี้น้ำมันแก๊สโซฮอล์91 นะครับผม กล่อง Tech 4 ใบเดียว standalone จูนคันเร่งไฟฟ้าได้ในตัวนะครับ แก้ปัญหาอัตราเร่งรอบต้นอืด ไม่ต้องใส่คันเร่งไฟฟ้าเพิ่มนะครับ จูน standalone นะครับ มีแต่คันเร่งครึ่งเดียวนะครับ เรามีคันเร่งไฟฟ้าช่วยครับ รถขึ้นเร็วครับ หน้าถนนนี่ไวมากครับ รถเยอะ ครับ หน้าไมค์มันจะดูเหมือนช้านะครับ แต่ว่าความจริงขึ้นไวมากครับ แตกต่างจากเดิมชัดเจนเลยครับ โอเคครับ ใครสนใจติดตั้งกล่องECU Shop หรือแบรนด์อื่นๆนะครับ สอบถามได้นะครับ รับติดตั้งนอกสถานที่นะครับผม จูนบายอ๊อฟนะครับครับ วันนี้สวัสดีครับ